สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ มาตอนค่ำคืนอีกแล้วครับ มาเอาอ่ามีด
เออ
สั่งพ่อกองพ่อกองมาผมสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
อ่าเนี่ยครับพ่อกองอ่าพ่อกองนี่ครับผมนี่
สวัสดีครับ
มีดเสร็จหรือยังพ่อกอง
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยนะของผมเอามาทำด้ามนะครับส่วนของอาจารย์กบมาทำฝัก
เออ ครับ
นะครับอ่า
<laughs>
ระเบิดแล้วไป
อันนี้โอ
ระเบิด้แล้วแล้ว
เพนียดใหม่ใช่ไหมครับเพิ่งเสร็จใช่ไหมนี่
ครับครับ ครับ
โอ้เป็นเถนเนาะ
เห็นกว่าอ่า
ครับผมโอ้นี่
เดี๋ยวไปยุทธเจนบุรีแน่เนี่ย
โอ้ยบ่ได้แว่เนาะ
ฮะ
เห็นเนี่ย
บ่ได้แว่
เคยได้ใส่บ่
ไงอาจารย์กบ
บัวผมไม่เคยใส่
ว่ารู้รู้เลย
อาจารย์กบสวยไหม เอาพ่อบัตรไม่ครับ
มันหักบ่ได้แว่มาเลยนี่แม่
<laughs> พระเนียดหักครับผมนอกจากเศร้าหักไม่พอก็พระเนียดก็ยังหักอีก
เฮ้ยพวกนี้จะซุ่มได้เจ้าเลยบ่ได้ไปใส่อันนี้นะบ่มีประเดี๋ยวเดียวนี่
นะครับนู่นโอ้ นี่ครับของพ่อกอง
ผมว่าพเนียดฮักของผมไม่สาวฮักเหมือน
ครับ
ตะลุง
<laughs> วันนี้วันนี้อาจารย์กบไม่เศร้าหักนะครับ
ตะลุงโทมา
ไม่สาวฮักมาเนี่ย
วันนี้
เออ ตาวหัก
<laughs> เออ
ลุงก็ได้
คำหาเสียก
เออ
ไอ
เอาเป็นไงพ่อบัตรลองดูสิใช้ได้ไหม
อาจารย์เอกก็ไปพอเสียกยันผมเอาอาจารย์เสียกไปเขียน
ครับ <laughs> สูงไหมพ่อบัตรลองวัดหน่อย
เอาเลยครับ
อืมเจ็บมือ
อ่า ครับ โอ
ยาย
อันนี้อันนี้ยาย
้ยายครับมายายสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับยาย
ว่าเห็นมากว่าว่าเห็นมาไงไหม
ครับผมครับ
ปีนี้เจ้าเพิ่งเพีย
นก
เออเห็นอยู่มันจะลอยเอาอยู่ดิ
นะครับ
สูงไหม
อันนี้ท้องชานนะอาจารย์กบ
ว่าไม่ต้องเรียนละมันอยู่
อ่า นี่ นี่นะครับช่างแกทำเอง
สองชั้น
ใช้เอง
อืม
นะครับ
เฮ็ดให้เพิ่นเกียง
อืม
บ่เพิ่นกันผู้สร้างนี่บ่ทันได้มีจักกะเทียดอกสองชั้น
<laughs> ในในนี่นี่ใช่ไหมครับงานที่ค้างไว้ใช่ไหมพ่อกอง
เออนี่เก็บเสร็จวันนี้แหละ
เสร็จพอดี
เออ
นี่แหละไอ้สองชานมีไหมหรือยังหรือยังไม่ทำหรือยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นนี่
โอ้
ทำ ครับ
ครับยังไม่ขึ้นเนาะ
เออยังไม่ขึ้น
อันนี้ใช้แล้วอันนี้ใช้งานแล้ว
อันนี้ทำเสร็จวันนี้แหละ อืม
นะเป็นไม้สักใช่ไหมพ่อกอง
น้ำเดือดหมดแล้ว ไม้สัก
ไม้สักนะครับโอ้เบานะครับอันนี้เขาจะไปใส่เศร้าใช่ไหมพ่อกองหรือ
อืม เศร้าเศร้า
อ่าไปเล่นยังไงส่งส่งที่ไหนนี่พ่อกอง
ร้อยเอ็ด
อ๋อส่งร้อยเอ็ด
เออร้อยเอ็ดเอาไปตัวหนึ่งสองชานตัวหนึ่งเอาไอ้นี้ตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออันนี้คือสั่งเพิ่มอีก
สั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มอีกนะครับแหมจะกบจะกบว่าไงครับโอเคไหม
เออทีเนี่ยสวยเยอะ
หมอลำจือ
ดีไหม
นี่หมอลำจือ
อ่าเหมือนชลบุรีไหม อ่า เข้าข้างนะตอนนี้
ใช่ครับผมไม่เอาเลยเข้าข้างแมวแมวก็ตรวจ
ตอนนี้จะเน้น อ่า
อืม
อาจารย์กบนี่ขาซื้อเลยนะครับถ้าโดนใจปุ๊บนี่แกซื้อเลย
อันนี้หนักอันนี้หนักบัด
นะ
อันนี้
แต่ว่ามันมีเจ้าของแล้ว <laughs> อาจารย์กบ
เจ้า สั่งได้
เออ
อ๋อมันก็มาลงหมดนี่เว้ย
อันนี้มันยาวไปป่ะ
ฮะ
มันยาวไป
เออ
เออตัดอีกได้นะครับไปตัดแต่งได้นะครับ
ตัดได้ ให้ให้ให้เขาตัด
เอ๊ะตัดแกงออกแล้ว
อ่า
ตัดเองเจ้าของเขาจัดตัด
เขาอยู่มักเขาอยู่จัดการเอาดอก
อ่า ครับ
ตามสูตรมันจะแค่นี้แหละ
ตามสูตรละ มันอยู่
ครับ
อ่า
ประมาณ
อืม
นี่
เออเขาจะ
ผู้นึง อยู่
อ่าเขาจะเขาจะตัดเข้ามาอีก
เออตามที่จริงมันแค่
ผู้นึงก็อยู่
เนาะ
นี้แหละ
ผู้นึงก็อยู่
ข้อนี่ประมาณ
เออ
นี่
นี้ประมาณนี้ครับเนี่ย
เออ
อืมผู้นึงก็อยู่นี่ผู้นึงก็
นี่
อ่า
อยู่ซับนี้
ครับกันพลาดกันพลาด
กันพลาด
อืม
นะครับก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่าน
ครับ
นะเหมือนเหมือนทำกับข้าวเนี่ยเนาะ
ครับครับชอบเค็มชอบเผ็ดชอบเออ
ทำรสชาติไว้ก่อน อ่าทำรสชาติพอดีไว้ก่อน บางคนชอบเค็ม
<laughs> ชอบเผ็ดชอบเค็ม อ่า
โอ้ไม้เศร้ามันเยอะจังพ่อกอง
ก็
ฮะ
มีคนละสองเท่ากับ
โอ้
ปลาเกียงอ่ะเออ
ของพ่อของพ่อพอเกียง
อ่านก
อ่า
แกก็มาเก็บตรงนี้หมดเหรอ
โอ้ได้มามาไว้ตรงนี้หมดเลย
อืม
ครับในละมีดผมอ่ะ
มาได้
จะได้เห็นไหมล่ะนี่ <laughs> ไม่ใช่ลืมแล้วเหรอ
ลืมลืมลืม
ครับ
เอา
อ่า
นี่ของอาจารย์กบ
อ่ามาดูก่อนมาดูก่อนนะครับนี่ของอาจารย์กบนะครับ
เออ ไม่มีไหว
อ่า
ผักปอกห้าใส่ให้นะ
อืม
เอา
อ่า
สวยสวย
อันนี้มีดเป็นของอาจารย์กบแหละแต่ว่าไม่มีฝักนะครับก็
อ่า เออ นี่ของอาจารย์เอก
มาดูฝักเป็นไม้อะไรไม้สักโอ้โหครับผม
ไม้สัก
สวยไหมอาจารย์
สวยสวย รอขึ้นเลย
สุดยอดเลยอย่างเงี้ย
อันเก่าเป็นกระดาษ
เออเป็นกระดาษ
อันเก่าใส่กระดาษ นะครับเผื่อ
<laughs> ไม่มีมีดไปสองสามวันเนี่ย
เผื่อล้มเนาะมันจะเสียบตัวเองเอออันนี้ก็ยังโอเค
เออเออเออระวังระวัง
เฮ็ดสายเฮ็ดบริษัทสายไฟ
ถ้า ถ้าประวัติเสียไม่เป็นไรหรอก
ไป
เฮ็ดสายไฟบ่ไฟอันนี้นี่นี่ไหม
เออ
ไงวดมีมีดพกอยู่
อ่า อ่า
อันนี้ใส่กระเป๋า
ทีนี้ของผมนะครับอันนี้ของผม
ตอนแรกถ้ามีหวายนะ
มัดปอกเฮ็ด
นี่
นะ
ปอก
จะถักปอกห้าใส่สอง
จับปอกใส่เออ
เออ
ปอกแล้วก็ใส่
แม่นมันเนี่ยใส่
โอ้เออเออเออถ้ามีเวลาถ้าคือถ้าอยากได้ใช่ไหมทำให้ได้นะครับ
เข็มขัดเออ ห้อย เออ ทำให้ได้
อ่าพ่อกองนี่ทำให้ได้หมดนั่นแหละ
คือบอก คือบอกหยังก็แนวมัดอัน ร่างเขานั่นน่ะ
มันไม่
อืม
ไม่สวยไม้มันต้องเป็นปอกไหว
สวย เออ เออปอกหวาย
ครับ
หัก
เออ
หาครับ
นะสุดยอดครับส่วนของผมนะครับเป็นด้ามนะครับด้ามมันหลุดอ่ะเอาพระบัตรระวังเสียบตัวเองนั่นน่ะ
ออกอากาศไม่ได้ไม้
<laughs> อ่ะสวยแล้วครับทีนี้
ตะบัดเอาวะ
ครับ
อ่า
เอา
เฮ้ยเอาก็เอาพี่เด้
พี่ละ
นะครับของผมนะครับอันนี้เป็นเป็นของพ่อกองนะที่
เฮ้ย
มีอยู่ผมมีอยู่
ทำให้ นะครับ
เตี้ย
ซื้อมาอยู่แต่ว่ามุ้ย
ทำให้ทีนี้ด้ามผมมันหลุดไม่รู้หลุดหายที่ไหน นะครับก็เลยให้แกมาแก้ให้ใหม่นะครับ
ผมเอาผมก็มีอยู่ในลูกซื้อมาจากนครพนม
อ่า เนี่ย
เออโอ้เดี๋ยวด้ามใหม่สวยเลย
อ่าของผมอันนี้ก็
ตอนแรกเห็นแต่มีดไม่มีด้าม
ครับอันนี้เป็นไง
ด้ามไปใส่อาจารย์
ดึกทิม
ไม่รู้ว่าหล่นไหนครับผมหายไปไหนไม่รู้
โอ้ยเห็นเห็น
ไม่ทราบเข้าป่าเนาะมันมันบุก
ฟาดเข้าป่า
เห็นเห็นถือไปหมดละ
อ่าบุกป่า
แต่แนวแก่ยังบ่ยัง
ยังละเนาะ
<laughs> อะไรมาตามหาอะไรตามหาโอ้
เอา
เสื้อหนาวใช่ไหม
ยปีใหม่ใช่ไหมนี่ถือว่ามาเยี่ยมเยียน
เออเออเออ
เนาะ นั่นนะ
ปี ใหม่ก็แก่ไปอีกปี พรุ่งนี้ก็ออกต่อเหมือนเดิม
<laughs>
ได้บ่มื้อนี้เอา
เงินเลย อารมณ์ดีได้แล้วผมได้หนึ่งตัววันนี้
ได้ไหม
ผมไม่ได
ใคร
ผ้มได้หนึ่งตัววันนี้
โอ้
เมื่อนี้มันลอยออกแบบไปที่หลังไหม
ครับ
เอานั่ง
อ้าวผมเขาไม่ไปทั้งวันหรอเขาไปแค่
มาเนี่ยมา มาในนกต่อมาดู
บ่ายสามก็พอแล้ว
ฮะ
นกต่อ
เออ
มาตัว
นี่ลงต่อได้ได้
เออ
เขาไปเรียนตัวด้วย
นี่ดิหอยนี่
ตัวไหนตัวเมือง
เออพ่อกองตัวตัวไหนนะตัวไอ้อะไรนะไอ้รถด่วนอยู่ไหนนะไอ้รถด่วนมาดูหน่อย
แม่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 เขาจะ
เนี่ย
รถด่วนที่ว่าวันนั้นเบิ้ลสองอ่ะ
หลานอยากนั่นอยู่นะหลานอยากกันไว้มาถามแล้วพ่อบัดอัน
ครับ เนี่ย สุดยอดนะตัวนี้
หน้าถามมึงเตียนเรื่องมันสั่นออกคุยกันดอกว่าซั่น
อ่าเบิ้ลสองเลยวันนั้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม
ครับอีก
เพราะยี่เกียงว่าบัก
อืมเราความห้ามเลย
บักฟักลาบว่าเจงแล้ว สู้บักนี่บ่ได้แล้วว่า
นี่มาเจอ
บอกฟักลาวแล้วไปผม
เออแล้วไอ้
งั้นแหละมาดูตัวหน่อยโอ้ยดูนกกลางคืนอีกแล้วแต่ว่าเห็นผลงานแล้ว
แล้ว
เจอบักฟักของไม่ได้เจอบักฟักกันมันก้อยอยู่เนี่ย
นะครับเห็นผลงานแล้ว นะครับ
เออ มันนั่น
โอ้ไม่เห็นหรอกครับมันมืดนะครับ
เราขอนแก่นมันก็เจอแต่เนาะ
มันมืดแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่โอเคอยู่
โอ้โห เอาก็เปิดออกดี
ครับ
อ่าบ้า
เจ้ารถด่วนมานั้นเบิ้ลสองนะครับที่ไปมานั้นนะครับ
เออ
หลังจากนั้นมาได้อีกไหมพ่อกองหลังจากนั้น
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ออกเลยใช่ไหมครับ
มันจะนกมันจะนกตาบอดเนาะเขาเนาะ
ปีใหม่ อ่า
อ่ะ
โอ
เดี๋ย้ว
เอาเล่าใครนี่ทำไมไม่
โอ้ยเราพูดอะไรก็คือเขาหั่นละเราคนบ่วางไผของมันดอกของบริษัทเขาพุ่นของขอนแก่น
ครับ <laughs> อ่า อันนี้คือเจ้ารถด่วนนะมีราคาไหมพ่อกองยังไงมีราคาไหม
ว่ามาเขาสิร้านมันจะถามเว้ากันที่ไหนก็อยู่
มีราคาไหมมีราคาไหม
โอ
ถึงจะได้กันที่นั่น้นะเขาจะไปเรียนเนี่ย
ยสิไปเอาใส่มาเล่นบัดนี้
เอากระทุ่มนั่นเอง
ฮะ
ฮะ
มีกระจา มีแตะกระจากระจาหัวกระแอบเออ
เออมัน
จะแอบ
เออ
พอมาสองตัวมันบอกอีกตัวหนึ่งที่ว่ามาแพงอีกตัวไหนปักอ่างตัวไหน
ตัวเนาะ
บักไอ้ตัวของไอ้พ่อเจียง
อ่า
เป็นไง
ร้านนี้ไปเรียนชลบุรีนะอยากไปชนบุรี
โอ้บักนั่นเก่ง
อ่า
เก่งคือกัน
ครับอันนี้มาจากไหนนะนกตัวนี้มาจาก
เส้นดน
โอ้มาจากอาจารย์ดล
จะโดนนี่นะ
มืดตึ๊บ
อืม
ผมผมจะไปน้องไม่บ่ขันแล้ว
ครับผม
ฮะ
บ่ขัน
มันบ่ลึงหนา
เออมันไม่มันไม่
อืม ครับมืดตึ๊บไม่
เอาให้เขาไป
ไปไปมันไป
เห็นหรอกครับพี่น้อง
อ่อนที่มันต่ำเลยตัวนึงนี่เหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
เออ เดี๋ยวตัวหนึ่งเราแล้วจะ
ขาดแนวเดียวแต่เสียกโพโว
เสียผม
ขาดอ่างเออ
อ่าเสียกโพโว
เสียโกโวนี่
เออ
อ่าคนแถวบ้านผมจะเรียกว่าเสียกโพโวเสียกโพโวคือนกคู
โกโว
เออ
อ่าง
เสียผู้
มัน
ไอ้
อ่าง
อ่าง
ตัวไอ้ตัวตัวหนึ่งมาอ่างบ่
นะครับ อ่า
ตัวใด
ตัวเจียวมาน้ำกับเราอ่ะ
โอ้โกโก
เออ
พอมาสองตัวมันบ่
กำลัง
เอออ่างตัวอ่างควมหนึ่ง
กำลังจะ
อ่างความหนึ่งบ่เสียงไงกันบ่
จะต่อรองกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
กับพ่อๆกันล่ะ
อืม
อ่า
ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
เอาพ่อกองนี่ดื่มอันนี้ไปสักหน่อยเผื่อได้กันเนี่ย
อ๋อ
ยกแม่
<laughs>
โอ้ย
ยกแม่
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวลงไปว่าตัวตีบตัวเดียน
เออเผื่อ กินเลยกินเลยไม่เป็นไรครับผมมา
เออ เอายกนะ
ยกด้วย
ปีใหม่เนาะ
อืม
อืมครับ
ตัวแนวอะไรนี่
นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำใสใจจริง
จะคว้าไว้เอาหนาเชีย
นะ
ไม่ได้เราคือขากันทุกมือไปต่อรองไม่ได้ไม่ได้คิดกันทุกมือ
เออ เอาพ่อบัตรเห็นว่ากินเอ่อ
บ่หวานมากแม่
เอาเอาไว้
น้ำชาใช่ไหมไม่กินแล้วใช่ไหมเออ
เอาไว้สูบยาก่อน
<laughs>
ก็มันขาไปเราแย่กันเลย
เออโอ้แม่พ่อกองยังเป็นไงอาจารย์กบมาน่าจะได้ไหมนกตัวนี้พ่อกอง
เออปล่อยปล่อย
ยังไง
โอ้เสีย
ไปปล่อยไปปล่อยมันเรียนได้มันมันบอกแล้ว
เสียพ่อแล้วเรียนใส่วะ
อืม
มันบอกว่าคุยนะโอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองพูดราคามาก่อน
ราคากันดีมากเลยมันมัน
อ่า เผื่ออาจารย์
อาจารย์กบ สามพันว่าไง ถูกไปไหม
ฮะ
ถูกไปไหม
เดี๋ยวได้ไอเดี๋ยวผมนี่สร้างให้นี่พ่อเนี่ยไอ้เถียนผมเลย
สามเทาว่าอย่างนั้นครับผมบกองเปิดมาแล้ว
เออเปิดสามพันน่ะ
อ่าเผื่อต่อใช่ไหมนี่
เปิดต่อ
เออเผื่อต่อ
อืม
เอา เปิด
ไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อ
เอา
ต่อ
เออ
เออไม่ต่อไม่ต่อ
เอาเผื่อเผื่อต่อต่อลงหน่อย
ต่อเนี่ย เปิดต่อเนี่ยเปิดต่อเนี่ยเหลือสามพันเปิดต่อเนี่ย
อ่า ตัวนี้มันเป็นนกต่อแล้ว
เออ
ครับ
ยกต่อแล้วล่ะเข้าใจอยู่
เก่งแล้วนะเก่งเออเก่งแล้ว
ครับมันเป็นนกต่อแล้วแต่ว่านกที่อาจารย์กบซื้อกับอาจารย์นนท์ไปนั้นเป็นนกใหม่ นะครับเป็นนกใหม่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
เออ
อ่า
ธรรมชาติ
มันใหม่
เป็นไงนะอาจารย์กบตัวนั้นมันตอนวันแรกมันเล่นเนาะวันนั้น กลับไปวันแรกเล่น
เล่นนะวันแรกได้เลยได้เลย
ครับ
ก็เรียนแต่ว่ามัน
แต่มันเปลี่ยนเป็นกรงพอเอา
นั่นแหละ
คือหูเจ้าแล้วนก
ใส่กรงใหม่มันก็ไม่เล่น
เงียบไปเลย
มัน
เงียบเออ
ใช่ไหมครับ
อ่าไม่เงียบมัน
อืมธรรมดา
เหมือนกัน
ไม่ขัน
มัน
เลย
มันมัน
แล้วตอน
นี่
เป็นไง
อ่าตอนเช้าผมไปแอบ
เปลี่ยนกรง
ครับ
เงียบ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
มันธรรมดามันธรรมดามันธรรมชาติของมัน
เรียกมาคำสองคำแล้วก็ขันโยนคำหนึ่งแล้วก็นิ่ง
เงียบ
เงียบ
อ่าเงียบไปเลย
ไปเลย นั่นแหละครับนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าเวลาเราซื้อนกเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นไปได้ก็คือเอากรงไปด้วยยิ่งดี
ตอนตอนกงไปด้วยต้องแบบว่า
มี
พร้อมเอาจีไปพร้อม
ครับ อ่า
มีขี้มีอะไรอ่ะ
เออนั่นแหละ
น่า
เออ
นั่นแหละครับนี่คือ
อันนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นนะว่าระยะบ้าน
เออ
อ่าถูกต้องครับ
พอมันนั่นปุ๊บเดี๋ยวก็เอามาคืน
ครับทีเนี้ยพอเราสมมติว่า
เออ ไม่คืนก็ไม่เป็นไร
ครับสม
เออครับ
เออ
บอกกันที่
ไม่ยัง
สมมติว่าเราซื้อไปเนี่ยนะครับไปอยู่แล้วสักสองสามอาทิตย์นี่ไปอยู่บ้านใหม่แล้วเราค่อยเปลี่ยนเข้ากรงใหม่ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับกรงนี้อาจจะร้อยห้าสิบเราซื้ออัดกรงแล้วสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่เนาะพ่อกองเนาะ
แล้วแต่
ค่อยเปลี่ยนใส่ที่นี้นะครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใส่ทีเดียวเลย
เออ
นะครับมันอันนั้นคือมันเป็นนกใหม่นะครับก็ก็ก็ต้อง
ว่าอันนี้ผมนะ
save save นะครับต้อง save ไปครับเหมือน
ของอาจารย์เกียงเพิ่น
ว่าเฮ็ดไว้ไหมเฮ็ดให้ผมไหม
ของอาจารย์กบก็ เจอปัญหาแล้วครับตอน
เออพอสิเฮ็ดไหม
เออเฮ็ดให้
นี้
ก็อยากได้เออ
เงียบแล้วนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
มันบางกันนี่แต่ว่าหรือว่าตรงนี้
เฮ็ดน้อยกว่านี้เลย
เดี๋ยวก็ต้องรอสักระยะเดี๋ยวก็ขึ้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับตอนนี้เปิดมาที่
เออให้ให้มันเบา
เฮ้ยคันว่าสิเอา
สามเทานะครับผมไม่รู้
พ่อว่างไปก็ได้
คันอาจารย์กบว่าสิเอาพ่อสิเฮ็
ว่ายังไง ครับเอา
ถ้า
ดให้
เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะได้เสียกันหรือเปล่าวันนี้
เดียวไอ้กูพาผมลงมา บอกว่า
ไม่เห็น
โอ้มันบ่เห็นหู
อันนี้อย่างได้แล้วพ่อ
เดี๋ยวมันก็ร้อยไปแล้วเนาะฮะบ่เนาะ
เออ เออเออ
ค่อยนั่นดิ
<laughs> อืม ครับเอาแล้วครับผม
กู้เร็วเด้กู้เร็ว
โอ้เร็ว
อืม <laughs>
โอ้เราก็ส่งมันคู่แตกตัวเรารถเท่า
อันนี้เจ้าโบนัสนะครับเป็นนก
เพื่อน
ค่ายกับ
ยกไข่
เจ้าเฉลียวนะครับ
ยกปีกเลยนะ ยกปีก
ยกปีกข้างหนึ่ง
เออ
ปันเทียบพนมเลย
เจ้าพนม
เป็นเขาเรียกว่านกบางไพ
ยกลงไป
บางไผ่
เดี๋ยว
ครับ
เออเขาเรียกว่าบางไผ่
เดี๋ยวฟังนี่ฟังนั่นเดี๋ยวได้ขึ้นฟังมันเดี๋ยวขึ้น
บางไพ่อะอ๋อ
ครับ
ฟังไป
อืม
มาตบอย่างเดียวแค่นั้น
อืม
ของเขาเนาะ
ครับอันนี้ตอนกลางคืนนะครับดีนะครับ
ตายเขาเนาะ
นกมงคลนายกลอกข้างไว้
ที่มันคูให้ฟังนี่ นะครับ
โอ้โหเดี๋ยวขันไปวันยกพ้น
บางตัวนี่แล้วเลยนะนอกจากกบกลางคืนนี่
นะ ครับ
ครับ
โอ้ยมันเหี้ยนบ่ได้มันนำแมงอย่างนี้
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวมันจะไปกับเรามัน
ฟัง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 
ฟังฟัง
อืม
ฟัง
ฟัง
เอาฟังเลย
ฟัง
เอามาลูกเอาไปเร็ว ชลบุรีเหรอ
<laughs>
อืม
อืม อืมโอ้
เนี่ยอันนี้นกมันแกงแกงมันอะแกงมัน
จัดผมว่าจัด นกจัด
นี่ละนกกับมันจริงๆโอ้ยใช่ละเฮ้ยเขา
ครับ นก
อ่อนเป็นแข็ง
กูใช่ปะ
จัดจัดนกตัวนี้จัดแน่นอนตัวนี้
เป็น เออ
ฟังเสียงเรียกแล้วจัดนก
คันส่งสิบ่เข้าเนี่ย
มึง
อืม
นี่อ่อนลงอ่อนลงเออ
กูพักกูพักกูพักลง
เออ เอาก็แปลกว่ะ
โอ้ลายสวยจันกบ
กูก็มากูจะปล่อยกำมึงมึง
กีบบัวสามกีบเลยเห็นแล้วทีนี้ อืม
อ้างามอยู่
ครับ
มึงรู้แล้วมันจิบเกลือ
ขาดแต่อ่างเนาะพ่อกองนกตัวนี้เนาะ
ขาดอ่าง
ขาดอ้างขาดขาดอ้าง
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
ก็ได้อ่านแล้วมึงเอ
แต่แต่
้
อ่า
ว่าไอ้โบนัสนี่มีอ่างคำหนึ่ง
ยเที่ยวดาวองค์นึงหมดละ
ครับเจ้าโบนัสนี่ค่ายค่ายเดียวกันกับเจ้าเฉลียว
อ่างอ่างต้นเออ
ของจนาทนะครับ อืม
อืม
<laughs> มาดูนกตอนกลางคืนอ้าว
บ่เป็นหยังคือเขามาขัน
ยังดีนะที่มันขัน
เออ
ขันอยู่แล้วนกกัน
อ่า อืม อืม
นี่แหละ
อืม
ฟังอย่างกับพ่อแห้งแล้วกันมาเขาก็ทางมากับพ่อแห้งแล้วนก
โอ้ย
อ๋อก็อยู่ที่
ไอ้บัตรข่อยพ่อเดี๋ยวข่อยกินหลายแล้วเดี๋ยวผมเคยกินหลายไปนี่เดี๋ยวเรา
อาจารย์กบแล้วครับกำลัง
ใส่เบียร์กันมาขวดนึงเลยนี่
พิจารณาอยู่นะครับเอานกอีสานไปเล่นชลบุรีหรือเปล่านั่นก็
เอาหมด
โอ้ย
อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
ขากลับไปซื้อ
แต่พ่อบัตรเรานี่ ไม่ห่างแล้วครับผม เอามานี่มานี่เอาไปทิ้งอันนี้
แม่งขวดเหล้าเลย
โอ้ได้
ยามันสูงไม่บัตร
ครับโอ้ยแต่ก็ไม่สนใจนกในใจหนูเลยตอนแรกว่าจะมาดูนกดูพะเนียนะครับพอเห็นอันนี้เข้าไปไม่ได้สนใจนกใจหนูใจพะเนียเลย
รอแล้วนกเหี้ยก็มีอยู่แต่ว่า
<laughs> เออ แต่ว่าอันนี้อยู่บ้านไม่มี
มีเหลือเหลืออยู่
<laughs> เอา
ไปได้ซื้อก็ได้ตัวรถขี่รถมาอย่าง จอดแม่งร้านไหนก็ซื้ออะไรก็ว่าซื้อแล้วก็ยัง
ว่าที่
ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะอาจารย์กบเนาะ
ทางด่วน อ้าวออกจากเข้าไปแม่
ครับอาจารย์กบเอา
ไม่เอา
เอาใช่ไหมนี่
มาเราได้แล้วโอ้ย
ครับผม
เรียบร้อย
ว้า
<laughs> อ่า
เดี๋ยวพันเนียดให้พ่อทำพันเนียดให้อยู่
ยังไม่ได้ โอ้สั่งพะเนียดต่ออีก
เออ
เอาเถนนั่นแหละผมมันจะมีเถนเดี๋ยวลองไปลองเบิ่งดิ
โอ้อยากได้เทน
โอ้เทียนกูยังสองดังไว้สามดังเลย
เร็ว
ครับ
ฮะ
ด้วยมาจากนี่ประเทศละ
กันได้ละโอ้ยเถนฮักเจ้าเนี่ยบ่
ผมแม่
<laughs>
นมึงเห็น
เทนหักเทนหัก
กูว่าใส่สามบาทอยู่เรื่องบ่เห็นก็มาจากนี่ประเทศละ
นั่นแหละเถนโต
กูจะไปใส่เทียนเทียนหักอีกต่างหาก
ยังไหวทำ
เอาเดี๋ยว
เออ
บาง
พ่อกองยังไงนี่ราคานี่ลดไหนหรือยังไงลด
ๆลดแล้วอันนี้พอจะบาทเลย
รถรถไง
อ่า
อันร่วมเบิดเลยไหม
พอสามร้อย
เออ
อ่า
อ่า
รถมาเท่าไหร่ก็ว่ามา
อ๋อปอกปอกมีดปอกมีด
เป็นสามพันเนาะ
ทั้งเบิดทั้งรถ
จังว่าพันเนียดแหละ
โอ้
ทั้ง
ย
เออ
เอา
เอาบ้ามา
สามพันสอง
เออก็แค่นั้นสามพันสองก็แค่นั้น
อ้าว
ได้ได้ป่ะไอ้พันเนียดได้ป่ะ
โอเคครับผมทั้งมีด
เดี๋ยวตั้งไงเลย
นะครับทั้งทั้งปอก
เดี๋ยวค่อยโทร
เดี๋ยวได้ป่ะ
มีดแล้วก็ทั้งนกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรคุย
พอเฮ็ดไอ้
อ่าพ่อกองว่าอันนี้
กัน เออ
พอเฮ็ดที่ทีมอยู่นะ
สามแดงนะครับอันนี้สามเทานะครับลดให้ร้อยหนึ่ง
แต่ว่าผม บ่
พ่อ
ว่าอย่างนั้นลดให้
ทีบ่มักจะขอไหม
เออ
หนึ่งแดง
ผมว่ามักจะขอครับ
นะครับเรียบร้อยครับผมไปอยู่ที่
เออ
แต่ว่าเฮ็ดเขาเฉยๆ
พ่อพ่อไม่เคยทำไอ้เป็นตะข่ายห่างๆเหมือนไอ้นั่นน่ะ
ชลบุรีเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า รถด่วน
ไว้
เอาละครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เปิดได้ไหมล่ะเปิด
ครับ
เปิดกล่องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่าส่งมอบ เจ้าอะไรนะพ่อเจ้ารถด่วน
รถด่วน
อ่ารถด่วนไปอยู่ที่ชลบุรีแล้วนะครับในราคาสามเทา
ใช่เราเบิ่ง
ครับ
นะครับสามเทา
อืม
นะครับเออเอา
ดูชมหน้าหน่อยครับ
อ่าโอเคครับผมไปเรียบร้อยนะครับเอ้าคุณพ่อกอ้งพูดตามสูตรโบราณเราหน่อยอ่ะ
สมคำสมคูณครับโอ ย โบราณหน่อยบอก
อืม
อ้าว
เอาจับตัง
ครับเจ้าของนกก็จะ อวยพรให้นะครับผม
อวยอวยพรให้
อ่าขอ
มัน
ลูกให้หลาน
ให้
อ่า
โชคโชคมันมัน
ไป ห่วยเก็บมือละสามละสี่แล้วลูก
อ่า
อย่างน้อย
เออ
อยู่
อ่า
เอออย่างน้อยเลย
กับพอ
อ่า
อยู่กับพออยู่นี่กับพออยู่บ้านนอกกับ
เออ อ่า อืม
พ่อกองนี่เสียเสียดายแน่นอนนะนกกำลังเข้า
ไปแน่ว่าไปแน่
โอ้โห
มือ ครับ
มัน มันกำลังลึงหนา
<laughs> ครับผม
แต่ก่อนบ่ายมันสิตีนบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
อ่าครับนกมัน
บัดนี้
โชคดีโชคดีโชค
เริ่ม
เออ
ชินกับเจ้าของ
ดีโชคดีโชคดี
เออเริ่มชิน
แล้ว นะครับ
โชคดีลูกเอ
มาจับสามตัว้นี่
ยอืม
ครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ครับได้สามตัววันนั้นเบิ้ลสอง
เออ เบิ้ลสอง
ครับผมก็
วนบนซี่หมดแล้ว
ส่งต่อให้กับอาจารย์กบไปอยู่ที่ชลบุรี
เรื่องยาว นี่ครับพ่อ
นะครับอันนี้
ครับ
ครับผมนั่นแหละครับ
เดี๋ยวพ่อ
อ่าอันนี้ค่านกอ่าเอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับผม
ค่า
อืม
อันนี้ค่า ฝักมีด
ได้
ไอ้พ่อด้วย
อ่าฝักมีดอีกสามร้อย
ครับ ครับ
ค่าเดี๋ยวค่าน้ำมัน
นะครับนี่ ครับส่วนของผมอีกสองร้อยค่าด้ามมีดอ้าวให้ไปเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับผมขอบคุณครับผมครับพ่อ
ค่าน้ำมันไหนค่าน้ำมันอ่ะ
ค่าน้ำมันคนหรือน้ำมันรถ
กอง อ่า
น้ำมันคน คนมัน
วันนี้ได้ไป เท่าไหร่พ่อวันนี้สามพัน
เกือบ โอ้ย่ายมือ
สามพันสี่อ่าโอเคครับผม
เออ ดีแล้ว
มือนี่ย่าย
หมานแล้วครับวันนี้หมานแล้วครับ
เฮ้ยบ่บ่
อาจารย์กบก็
ไปต่อใส่มือนี่
โอ้มาปีปีใหม่นี้อาจารย์กบเก็บเก็บนกกลับชลบุรีหลายตัวแล้วนะครับ
บ้านละ โอ้เสียดายตัวนั้นเด้
อ่า
เสียดายตัวนั้นแห้ง
นกมาจากอาจารย์ดลทั้งหมดเลยนะครับนี่เนาะ
อย่าพึ่งเรียนเด้เออ อย่าพึ่ง
ตัวแรกที่อาจารย์กบไป
อย่าพึ่งเรียน
ไอ้พ่อ
ก็
แม่ครับ
เออ
มาจากอาจารย์ดล
ปล่อยมันครับ
เออปล่อยปล่อยก่อนอย่าพึ่งเล่น
นะครับ ตัวนี้ก็
โอ้ยไม่เอา
มาจากอาจารย์ดลอีก
เบรกเร็วๆ
นะครับก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับผ้ม
โอ เบรกสู้จะเบรกขาตัวนี้
อ่าถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอดเลย อันนี้แหละมีอะไรให้พ่อกองบ้างนี่
ไม่มีอะไร
มีแต่กินอย่างเดียว
เดียว ไม่เอากับพ่อกองเหรอ
เออมีแต่จะขออะไรนะ
จะขอกับพ่อกอง
<laughs> มีแต่จะขอไปซื้อ อ่าไปซื้ออะไรน้ำมันคนตามทาง
น้ำคนตามทาง
อ่า
ค่าน้ำมันก็ไม่ได้
<laughs> ครับผมเรียบร้อยนะครับผมนี่ของผมนะครับสวยครับ เออ
หมดหมด
มันยาวโพดอาจารย์เอก
เอาไปใช้มันนี่ ฮะ
ยาวเกิน
มันยาวเกินแต่ว่าผมชอบอย่างนี้แหละไม่เป็นไรพ่ออ่าผมชอบแบบนี้แหละยาวๆนี่แหละครับผม
ก็ตัดออกก็ตัดไปออกไปอีกก็ได้
<laughs> ตัดเอาไปให้พ่อบัตรกินแค่แช่น้ำ <laughs> เอาแช่น้ำกินเนาะ
โอ้ยเอานี่
เอ่อกันเอ่อแก้นกแก้คนอะไรนะเหนื่อยเป็นคนคึกเนาะ
โอ้ฟักกันจะมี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 ว่าจ้า
ห่วยไปหานกใส่เนาะบาดนี้อาจารย์เอกเลย
ฮะ
มีว่าฝามีบ่เนี่ย
เอาแล้วครับพ่อกองเริ่มคิดหนักแล้ว
มีเราหรอก
ฮะ
โอ้ยคนจะรับมัน
ไปหาใส่อีกนก
อ่าไปหานกที่ไหนอีกทีนี้
ว่า จะไปเว่าหาเอาซะก็ได้ดอก
อืม
บ่บ่บ่มันบ่ถือใจอีหลี
<laughs>
พยาบัตร
ลูกว่ามัน
ครับผม
เออ
พอได้ดอกหาเอาอย่างนี้ก็ว่า
ก็จะกลับบ้าน
เออ
เขามามา
แล้วครับผม
เพราะว่าเดือนเดือนหน้าผมจะ
อยู่
ก็
ลงมาเดือนมัน
ครับ
ได้เสียกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ
สองเดือนละ กับเพราะนั้นเดี๋ยวกับผมว่าติดธุระยังไงเดี๋ยวจะให้อาจารย์เอก เดี๋ยวตายเมื่อกี้ให้
ครับ ครับ
เออเออ
ไม่ยากหรอก
อ๋อ
พอละพอละ
ปีใหม
เอารถพ่ยาบัตรเจ้า
เอา
อ๋อ
ข่อยก็บ่มัก
เซียนใหญ่นี่โอ
ไว้แล้วไว้เรากินไรครับไม่ได้กันเล้ย
นี่จะลงถ่ายใช่ลงถ่าย
ยเซียน
อย่าปล่อยเรากินไรมัน
อ่า
ไม่ลงถ่ายใช่ไหม
กินพ่อกินของแซ่บ
พอแล้วพอแล้วอู้เก็บเก็บเก็บอู้
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ปิดไป
เอาปิดซะปิดซะหัวมันหรอก
อ่า
แล้วเราคนกันนี่คือ ซื้อแม่งกินมากเลยเขา
เออครับผมว่าไม่ได้กวนพ่อบาทเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ นะครับผมเอ้าพ่อกองครับผมจะ
เอา
จัด
กลับแล้วครับผมเอ้าอวยพรปีใหม่หน่อยพ่อกองสวัสดีปีใหม่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ โชคดีครับเลยครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้อาจารย์ใน
เอาให้ทุกคน ครับ
อะไร
เจษฎา
เดี๋ยว
ครับ
เอ๊ะ
เออเอออาเจอาจารย์เจษฎาแล้วก็
เออ
ตบัดแล้วก็อาจารย์กบ
อ่า อาจารย์กบชลบุรี
ครับผม
เออขอ
ครับ
ขอบคุณครับว่า
ให้ อ่า
อ่า
ขอให้มีความสุขความเจริญและอายุยืนนานนา
ครับ ครับ ครับผม
อยู่ด้วยกัน
นนาน
ครับผมอ่า
อีกนานอยู่ด้วยกันอีก
เออ
ขอขอ
นานเราอยู่ด้วยกันอีกนาน
เดี๋ยว
ขอให้ลูก
เอาให้นานนาน
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงหวานอย่างเดียวแล้ววะ
อย่าไปต่อนกอีกนาน
เออ
<laughs> เสียงหวาน
เขาไม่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 ก็ควร
พ่อบัตรพ่อบัตรพ่อบัตรเสียงหวานไหมนี่
ไม่หวาน
ไม่หวานเออ
เออ อ่ะ
อยู่นั่น
นั่น
เดี๋ยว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 เปิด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 เลยไม่ใช่อะไอ้
โอ้เอฟซีเอฟซี
คน
เอาโอเคครับผมกลับบ้านแล้ว
ฮัลโหล
ครับ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะพ่อกองนะครับผมสวัสดี
เมื่อ
ครับ
ครับ
พ่อไปเต่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อไปว่าเอา